หยังครับนี่ แบบว่าเบิ่งเทิงๆ มันบ่สวยนะครับ มาแหวกเบิ่งใต้หญ้าครับ โอ้ นี่ มีฮอดขี้ครับนี่ เบิ่งฮอยมันกัดหญ้ามันแหลกเลยครับ ครับผม นี่ช่างจ่อยใส่เบื้องหลังนี่ครับ อื้อหือ ขี้กองเอเล่เลยครับนี่ โอ้โห มันมาสวนสนามกันแปนลืมเลยครับ เสียเฮ้ย เชือกตึงเป๊ะเลยเฮ้ย เอ้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย นี่ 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 สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม โอ้โห แดดยังอันนั้นอยู่นะครับเนาะ 4 โมงกว่าแล้วครับนี่ เดี๋ยวช่างจ่อยใส่เบิ่งหยังครับผม นี่ครับนี่ ฮูมัน ฮูมัน นี่ครับ โอ้ สภาพหมายอยู่ติดทางเลยครับนี่ ติดทาง ติดทางครับนี่ นี่ นี่ เบิ่งคือสิบ่มีหนูครับ ที่แรกช่างจ่อยว่าสิบ่ถ่ายดอกครับเนาะ ว่าสิบ่ถ่าย ก็เลยเห็นมันสวยครับ มันสวยก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งครับผมนี่ เดี๋ยวช่างจ่อยสิใส่ไว้นี่ครับ มื้อนี้ก็มาในเหยื่อขี้กระต่ายช่างจ่อยครับผม ครับน้ำยากันมดครับ มือจับก็บ่ได้ โทรศัพท์ก็บ่ได้มาครับนี่ อยากมา ออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับผม เดี๋ยวช่างจ่อยสิใส่ไว้นี่ครับ ยังไม่ได้ไปใส่ไกลครับนี่ ใส่จากตรงนั้นครับนั่น นั่น นั่น ไม้นั่น สามหลังนะครับนั่น สามหลัง โอ้ ไม้เขาน่าจะมองข้ามกันนะครับเนาะ ช่างจ่อย ที่แรกช่างจ่อยยังสิว่าบ่ลงมาเบิ่งอยู่ครับ ก็เลยลองลงมาเบิ่งครับ มันติดทางเบิ่ง มัน โอ้ นี่ช่างจ่อยเบิ่งหยังครับนี่ แบบว่าเบิ่งเทิงๆ มันบ่สวยนะครับ มาแหวกเบิ่งใต้หญ้าครับ โอ้ นี่ มีฮอดขี้ครับนี่ เบิ่งฮอยมันกัดหญ้ามันแหลกเลยครับ กัดหญ้าแหลกเลย เดี๋ยวช่างจ่อยสิใส่ไว้นี่ ขาตั้งโทรศัพท์ก็บ่ได้เอามานะครับเนาะ นี่ โอ้ ขี้มันนี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ โอ้ งามๆ เลยครับนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าขี้กระต่ายช่างจ่อยเขาสิทำงานบ่ครับ กับน้ำยากันมดครับ เดี๋ยวช่างจ่อยใส่ไว้นี่ครับผม ขาตั้งโทรศัพท์ก็ได้เอามาครับ ขี้กระต่ายช่างจ่อยครับ น้ำยากันมดครับผม ฉีดครับ สามปืดครับ สามปืด กวดแปนๆ ครับ วางลงไปโลดครับ โอ้ บ่ค่อยถนัดนะครับเนาะ บ่ได้เอามือจับโทรศัพท์มาครับ กวดแปนๆ วางลงไปโลดครับ นี่ นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผูกไว้จักหน่อยครับ ครับผม ขยับมาอีกหน่อยนึงครับ ปากฮูอีกแล้วนี่ นี่ปากฮูครับ นี่ ใส่ไว้เลยครับ ปากฮูครับ ปากฮูนี่ เอาละ เอาละ ออกมาเรียบร้อยครับผม ถ้าแบบนี้นะ ช่างจ่อยคาดว่ามันยังอยู่อยู่ครับแบบนี้ แต่โตสิบ่ค่อยใหญ่ส่ำใดเนาะครับเนาะ คาดว่าน่าจะอยู่ครับ ใส่ไว้ปากฮูเลยครับผม โอ้ นี่ครับ ฮอยมันโกยแหลกเลยครับนี่ นี่มีฮอดขี้ ขี้ใกล้เคียงกันครับนี่ บ่ใหญ่ครับ นี่ นี่ครับผม โกยแหลกเลยครับนี่ มันมาเด้อ มันมาเด้อ เอา ครับผม นี่ช่างจ่อยใส่เบื้องหลังนี่ครับ อื้อหือ ขี้กองเอเล่เลยครับนี่ โอ้โห มันมาสวนสนามกันแปนลืมเลยครับเนาะ นี่ หมายข้างทางครับนี่ พุ้นน่ะ นี่หูมันออกพุ้น พุ้น นี่ครับ นี่ ขี้มันเต็มเลยครับนี่ นี่ครับ แต่หากตัวบ่ค่อยใหญ่หรอกครับนี่ นี่ แต่ถ้าถืกก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับ ส่ำนี้ก็ได้ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาลุ้นกันครับผม เดี๋ยวช่างจ่อยขอตัวไปใส่กลับกันครับ เหลืออยู่สองหลังครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับผม พาออกมายามหนูคือเก่าครับนี่ ไฟทางยังบ่ทันดับเลย ต้องยามแต่เช้าเลยครับ เพราะว่าช่างจ่อยจะรีบไปทำงานนะครับเนาะ ขออภัยในความมืดครับ เดี๋ยว นี่ครับ กับหมายนี่ ช่างจ่อยก็ยังบ่อยากลงอยู่ครับ ทีแรกข้ามไปแล้ว ก็เลยกลับมาลง ที่ถ่ายอย่างที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อวานครับผม เปิดหญ้าเข้าไปเลย ฮอยกัดแหลกเลยครับ แต่ว่ามันสิมีจักตัวเท่านั้นแหละหนู สิพอได้อยากได้กินบ่ สิได้ใส่ถุงหมานเฮาบ่ ถุงหมานเฮาสิตกตารางหรือเปล่าก็บ่ฮู้นะครับเนาะ ใส่ละ อันนี้เปิดอยู่ไหน เออ อันนี้อีกนี่ครับ เอาไฟมาสองอันเลยนี่ ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วครับนี่ อากาศก็ยังหนาวอยู่ สิเข้ากลางเดือนกุมภาแล้วครับ ยังหนาวอยู่ครับผม นี่เบื้องหลังแรกกับปากฮูครับ จะเป็นจังได ไหนล่ะ เอาช่างจ่อยใส่ไว้นี่ตัว แม่นบ่ฮึ เอาเป็นไงนะ โอ้ ลั่นพลาด อิหยังคือเป็นจังซี่ ฮะ หนูมาจากทางไหนนี่ โอ้ เสือกตึงเป๊ะเลย ลากเข้าฮูอีก โอ้ นั่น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  แบบนี้เลยนี่ เออ กำมันอ่อนบ่หึ ว้า โอ้ หลังแรกลั่นพลาดเลย ลั่นพลาดคือมันหลุดบ่จักครับ กำมันอ่อนวะเนาะ หญ้ามันยุบๆ เขาผูกงัวใส่แล้ว เบิ่งคือสิบ่มีหนูนี่ครับ ใส่ไรอยู่นี่ อยู่ทางไหน โอ้ หลังนี้เงียบกริบครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ สิบ่ได้ใส่อีหลีบ่ถุงหมานเฮานี่ เป็นยังไง เป็นยังไง เอ้ย เงียบกริบครับผม จักโตเนี่ยนะ ถุงหมานสิตกตารางแล้วมั้งแบบนี้ สักตัวหน่อย เอ้ย เงียบกริบครับนี่ ฮอยโกยแหลกเลยครับนี่ พู้นน่ะ เอ๊ะ มันไปทางใดเบิดเนาะ ไปลุ้นกันต่อครับ สิบ่ได้จักโตอีหลีบ่ อะไรอยู่นี่บ่ หมาอยู่นี่ตัว โอ้ย นี่ หลังที่ถ่ายเบิ่งเมื่อวานนี่บ่นี่ แม่นอีหลีนี่ ฮอยกัดแหลกเลยครับนี่ เออ มันคือบ่เข้าหรอวะ เซียนละมั้ง เบิ่งมาแล้ว 10 กว่าอันครับ เงียบกริบ เงียบกริบครับผม มา หมายก็สวยอยู่เลยครับ ขี้เป็นกองๆ โอ้ บ่เอาน้ำยาบ่ หรือว่าจั่งใด เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ถุงหมานสิตกตารางบ่มื้อนี้ เป็นไงล่ะหลังนี้ เอากลับเสียเฮ้ย เชือกตึงเป๊ะเลยเฮ้ย นี่ เอ้า หมาคาบบ่ เฮ้ยล่ะ เฮ้ยล่ะ นี่เชือกมันนี่ นี่ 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 มานี่ มานี่ โอ้ย นี่ โอ้ย อีหยังครับนี่ เอ้อ ลั่นพลาดอีกแล้ว อีหยังวะ ฮะ โอ้ เดี๋ยว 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 งัวเหยียบบ่ เมื่อวานนี่ เพิ่นยังบ่ได้เอางัวเข้าคอกครับ เมื่อวาน 5 โมงแล้ว งัวเตะบ่ หรือว่าจั่งใด อยู่นี่อีกสองหลังครับ โอ้ ถุงหมานตกตารางแท้ๆ เด้อมื้อนี้ เป็นจั่งใด โอ้ เงียบกริบครับหลังนี้ก็ได้ ดูหลังนี้ดู เดี๋ยวจะเก็บ หก โอ้ย ฮอยงัวแท้ๆ เลย เห็นไหม นี่บ่ล่ะ เห็นล่ะ โอ้ เงียบกริบพุ้น ไปลุ้นกันต่อครับผม ถุงหมานตกตารางแท้ๆ เลยมื้อนี้ ว้า บ่มีจักแต้มจักตัวเลย เป็นจั่งใดล่ะ โอ้ย เงียบกริบครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผม สี่หลังสุดท้าย หลังนี้ก็เป็นที่ช่างจ่อยให้ถ่ายเบิ่งนะ ขี้กองเอเล่นะครับเนาะ เป็นจั่งใด ถุงหมานตกตารางหรือเปล่าครับ ความหวังอยู่สี่หลังสุดท้ายครับผม โอ้โห เงียบกริบครับ ไปลุ้นกันต่อครับ เป็นไงลังนี่ โอ้ย เงียบกริบคือเก่าครับผมเนี่ย ไปลุ้นกันต่อครับผม หลังก้อนสุดท้ายสิเป็นจังได๋ โดดได้แม่เนาะ จักแต้มจักโตได้แม่เว้ย โอ้ เป็นจังได๋ล่ะนี่ โอ้ย เงียบกริบครับผม ไปลุ้นกันครับ หลังสุดท้าย ถุงหมานตกตารางหรือเปล่า ตกบ่ตกก็อยู่กับอันนี้แหละครับ อยู่กับหลังนี่แหละ เป็นจังได๋ ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้นครับ ลุ้น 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 เอ้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย นี่ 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 หมานหลังสุดท้ายครับผม ช่างจ่อยขอเก็บกันครับ หมานหลังสุดท้าย หมานหลังสุดท้าย เดี๋ยวใส่ถุงหมานอยู่ครับนี่ นี่ ครับผม ช่างจ่อยก็เบิ่งเบิดแล้วครับ มาหมานหลังสุดท้ายครับนี่ แต้มหนึ่งครับ พอได้ใส่ถุงหมานครับผม อันนี้คือสิบ่พอกันกินนะครับ ไปเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับเนาะ ยังดีที่ยังหมานครับ บ่แห้วนะครับ จักสิถือว่าบ่แห้วนะครับ มีแต้มอยู่ มีแต้มอยู่ <laughs> ขี้กระต่ายช่างจ่อยครับ กับน้ำยากันมดครับผม นี่ครับ ช่วงนี้อยู่ในขั้นทดลองครับ 2 ปีนี่ขั้นทดลอง เดี๋ยวปีหน้าจังใดสิวางจำหน่ายจังใด เดี๋ยวสิบอกครับผม นี่ครับ จะคิดค้นสูตรไปเรื่อยๆก่อนครับผม ให้มันเข้าไปตลอด มันเข้าได้โตสองโตจังซี่ก็ถือว่าเข้าได้ครับเด้อ เดี๋ยวลองคิดค้นสูตรใหม่ไปเรื่อยๆก่อนครับผม ผู้ใดถามว่าซื้อมาจากไส อันนี้ก็เป็นน้ำยากันมดครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มสีฟ้านะครับผมนี่ แต่เดี๋ยวช่างจ่อยสิคิดค้นสูตรหาแนวนั้นแนวนี้มาใส่นะครับเนาะ ให้มันดีขึ้นครับ อ่ะ ได้แต้มหนึ่งครับผม บ่แห้วครับ ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับการรับชมครับ ขอบคุณหลายๆที่ชมมาจนจบนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยลาไปส่ำนี้นะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ